สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาพาคุณผู้ชมมาชมนี่นี่เลยนะคะ เรือลำนี้ไททานิกจอดที่บ้านวังน้ำเย็นนะคะ นี่คือหน้าตาไททานิกเรือนะคะ
ทำไปด้วยแต่งไปด้วยเนาะพี่เนาะ
เอาไปเลยจ้ะทำไปเลยค่ะ มาดูเชฟใหญ่จัดมาเลยนะคะ งานนี้พี่จอมศรีบอกจัดเต็มสำหรับน้องสาวนะคะ ขอบคุณมากแล้วค่ะพี่จอมศรีทำไมต้องมีเรือสามลำ ลำนี้สำหรับเอ่อ birthday นะคะลำใหญ่เนี่ย <laughs> ลำใหญ่เนี่ย birthday เดือน August นะคะ วันที่เจ็ดสิงหา ส่วนเรือลำนี้สำหรับวันที่เจ็ด July ที่สอบ citizen ได้ ส่วนส่วนเรือลำนี้จะเป็นอะไรดีต้องถามเจ้าตัวเจ้าของบ้าน
เอาเปิดเพลงเลยคือมาเงียบแท้
พี่กำลังไลฟ์สดเลยเรือลำนี้สำหรับวัน birthday เจ็ดสิงหา August
เอ อ
เรือลำนี้สำหรับ seven July ที่สอบ citizen ได้ ส่วนเรือ
เอา seven July
ลำนี้ส่วน
อันนี้น้องแหม่มอ่าสอบ citizen ได้
มันมีสามลำมันต้องมีที่มาที่ไปสองลำและลำนี้มันจะต้องอะไรต้องถามพี่จอมศรีมี
โอ้
birthday ลำนี้ลำนี้สอบ citizen ได้
ลำลำนั้นไปต้อนรับน้องแหม่ม
อ่าโอเคงั้นจบข่าวสั้นเลยนะคะเนี่ยเนี่ยใครที่สนใจอยากจะสั่งออเดอร์ได้พี่จอมศรีเรือลำนี้สอบ citizen ได้ เรือลำนี้ birthday เรือลำนี้ต้อนรับสามเรือ เพราะว่าสามพี่น้องสามนามสกุล <laughs> นี่เพื่อนหนักปะเถิงอย่าฝ่ามาเด้อปะเถิงเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งดูเซฟที่น่ะ
อ่ะมาดูมาดูนะคะ จัดเต็มเลยโอ้ยให้เจ้าค้าขายง่ายมือ
หยอดน้ำตาเลย
ร่ำรวยสุข สุขภาพแข็งแรงเด้อ
สาธ
เอ่อเชฟ
สาธ
ุ
ุ
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสุกใช่ไหมคะ
สมพรปาก
อ่า
อันนี้อันนี้ดิบ
อันนี้สุกหมดแล้วครับ
อ๋อเรือลำนี้สุก
เรือนี้สุก
อันนี้เรือไททานิก
อันนั้น อันนั้นซาชิมิครับดิบ
อันนี้เรือหนองคาย
อืม
อันนี้สุกครับ
อืม
อืมตัวนั้นตัวสุดท้ายนั่นดิฟ
อัน
ดิบเป็นเรียกว่าซา
ดิบ
ตัวเรือต้อนรับอ่ะ
ชิมิครับ
เรือต้อนรับ
อืม
ลงเรือน้อยลอยวน
ไป
ไปสองคนจากกันเอง
สองคนกับผู้บ่าว
ไปคนละอย่างเลยอะ
แม้เพลงนี้ยังไม่ค่อยดังต้องเป็นลมช่วยมาหายใจตก
อาใจสู่กัน
ของอาบังเนสใช่ไหมอันนี้กำลังดังเลย
อืม อ่ะคนแรกนะคะ อันนั้นบ้านวังอ่ะไม่ใช่บ้านใส่เงิน พี่แดงนะคะ คงจำกันได้
เออบ้านทรายทองไปไปฟลอริดาอยู่
เออเพิ่นเพิ่นบอยู่บ้านสายทองเชิญแล้ว
เปิ้นไปแอวเจ้า
แล้วก็คนเสื้อขาวก็บ้านวังน้ำเย็น
สวัสดีค่ะ
ส่วนอันนี้ส่วนอีกคนหนึ่ง
พี่น้องสามพี่น้อง
อันป้าเทิงบ้านยังดี
อันนี้นี่ บ้านดอนโยม
บ้านดอนโยมนะคะ
บ้านดอน
สามพี่น้องสามพี่น้องสามพี่น้อง
บึงกาฬจ้า
สามนามสกุลเพราะว่าพอแต่งงานกันไปแล้วก็ต่างคนต่างต่างนามสกุลกัน
แล้วก็มาเจอบ้านสวรรค์ทองคำ ดิฉันบ้านสวรรค์ทองคำค่ะ
มาเด้อมาเด้อมาลงเรือน้ำกันเด้อ
สี่พี่น้องสี่พี่น้องมาเด้อมาลงเรือน้อย
อ่า
เออ
ลอย
โซอันน่ะน้องแหม่มสิเกิดปีหน้าพุ่นเด้
ครับหนึ่งสองสาม
อ
สามคน
อ่ะทางนี้ทางนี้นะหนึ่งสองสาม
ดีจังเลย
ป้าป้าดูดูดู
อ่าฮะทางนี้นะฮะหนึ่งสองสาม
กว่าจะได้กินเนี่ยสามเดือนแล้วนะเธอ รอสามเดือน
สามเดือน
โอ้เดี๋ยวเรามาดูเชฟเดี๋ยวมาดูเชฟ ใครที่สนใจนะคะ
ร้าน
ก็ติดต่อมาได้นะคะ
ติดต่อเบอร์โทรที่ไหนล่ะ
เอาใส่เบอร์โทรเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบอร์โทร
อ่า มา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 ติดต่อแหม่มแหม่มทีวีเลยค่ะ
อืมอืม แมมทีวีก็ต้องส่งไปรุ่นแหล้ว
ไม่ไม่ติดต่อมาได้เราเราสนับสนุนคนไทยด้วยกันใครทำอะไรอยู่ที่ไหน มีฝีมืออะไรช่วงแบบนี้เราร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านต้องขออภัยจริงถ้าคุณน้ำลายเหี่ยนะคะ
กินแล้ว
ไม่น้ำลายหกนะ
น้ำลายเหี่ยน้ำลายหยดอาจารย์เดวิด
อาจารย์
น้ำลายเหี่ย
เรามีต่างชาติคนหนึ่งพูดไทยชัดมาก
ฝรั่งพูดไทยได้เป็นคนไทยด้วยอาจารย์เดวิดเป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 ิด
พูดว่าจ้า
Where you come from?
From Thailand เหรอ
เปิดไทยแลนด์หน่อย อันนี้เขาไม่อยากเป็นอเมริกาเขาอยากจะเป็นไทยนะเนี่ย
เออไทย
เป็นไทย
อยาก
ข้าง
แลนด์
จะเป็นไทยนะเนี่ย
ใน
โลกมัน
เออ
อาจารย์โลกมันกลับกันไง
ไทยอยู่ข้างใน
ไทยอยู่
ฝรั่ง
เออแต่
ข้างใน
อยากเป็นอยากเป็นคนไทย
ฝรั่งอะ ผมคนไทยครับ
ไม่อยากอยู่อเมริกาละ ไปเอาไป
พี่หนูเพียนเอ้ย กินฮอดเด้อเอ่อพี่ก้อย ถึงว่าเขาตอบรับดีต้อนรับดี โอ้ยพี่บ้านไหนหนูก็ไป
แล้ว
บ้านไหนหนูก็ไป ขอให้เปิ้ล welcome
กิน Sushi
ใจเย็นนะครับใจเย็น
ส่งมาส่งมาให้ชิมหน่อย เอออยู่รัฐเวกัสทำไงดีอ่ะคุณ
ฮะ ขัวก่อนค่อยเอาไปส่ง
เออ <laughs> แฟนคลับบอกอยู่เวกัสอ่ะ
นะครับ
เดี๋ยวส่งเชฟไปที่เวกัสเลยเนาะเอาบ้านมันเกิดพี่ก้อยนะ
ออเดอร์เลยเดี๋ยวไปด้วยกัน
พี่ก้อย
ไปเป็นกรุ๊ปกันนะพี่ก้อย
พี่แดงบอกว่าบ้านพี่ก้อยศรัทธาไปเนาะ
เออไม่ออเดอร์
ไปเลย ออเดอร์เชฟ
ออเดอร์ไปทำอยู่นู่นเลย
เดี๋ยวออเดอร์ไปให้กินนะ
เอางั้นเลยเหรอ
อ่าฮะอ่าฮะ
ส่งมาเวกัสให้ชิมหน่อย
แล้วเดี๋ยวออเดอร์ไปให้กิน
เดี๋ยวจ่ายตั๋วเครื่องบินคนละครึ่งกับพี่ เออเออกับกับน้อง
จากอเมริกาเลย
เวกัสไม่มีใครลืมหรอก ใครลืมเวกัสแล้วหนาว
เออใช่
ห้ามลืมพี่ก้อยบอกว่าลืมเวกัสแล้วเหรอไม่น่าล่ะ
สวยไหมสวยไหม
เอาไปเล่นดนตรีด้วยนะ
บ้าน บ้านบาง
ไอ้ไปการเล่นดนตรีด้วยนะพี่นะ
บางน้ำเย็น อะไรนะ
ไปไปการเล่นดนตรีด้วยเลยนะ
เล่นดนตรีเลย
เธอเอากีตาร์มาหรือเปล่า
เอาเดี๋ยวดนตรียังไม่ได้เข้ามายังไม่ได้เข้ามายังอยู่ในรถใช่ไหม
พี่ก้อย
ต้องกลับบ้านก่อน
พี่ก้อยว่าโอ้ยดูสิ
เว้ ยกลับบ้านก่อน
เออ
เอาเชฟไปเก็บก่อนเล่าดนตรีมา เหมือนหนูไงเมื่อเช้าเนี่ยนางแจ๋มนางแจ๋วทำงาน แล้วก็เอาแหม่มกลับมา
เออ โอ้โห
คือเอื้อยว่าเป็นการเป็นงานคนเฮาน่ะ
ไปเบิ่งปนบะเขือเนี่ย
พี่ว่าเป็นการเป็นงานเนาะคนเฮาคบกันว่าจะเป็นต้องบ้านใหญ่บ้านน้อย มันอยู่ในบักใจนี่
อืม แมน
บักใจนี่สำคัญเอื้อย
แมน
กับคำปากคำเว้าใจกับปากให้มันตรงกัน
แมนเลย
อันนี้เฮาฮักแพงกันตั้งแต่พี่พี่พี่จอมศรียังบ่ได้ซื้อบ้าน จื่อได้บอกสิบห้าปี เนาะเอาหักแพงกัน
ปีสิบห้าปีมาแล้วเนาะโอ้ย
ป้าเทิงหากสิมาพี่หากสิมา
เอาคนเซาเปิดเพลง มาสองปีสามปีแล้ว
สามปีละ
สองปีสองปีเนาะ
เออ
คนบ้านเดียวกัน
มันเอ่อโลกสิบเก้าเนี่ยโลกสิบเก้ามันยังไม่ถึงยี่สิบ
พี่พี่ก้อย คือ พี่แดงเนี่ยพี่แดงกับหนูเนี่ย เป็นคนบ้านเดียวกัน
เออ
เป็นลูกน้ำโขงเป็นลูกหลานพญานาคเนาะ
ข่อยบ่แม่นลาวลาวข่อยต้องไปอยู่เวียงจันทน์
เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวช่วงสองแหม่มจะตำส้มตำให้กินนะ
ไปเบิ่งปนมะเขือไปทางนั้นเลยไปทางพุ่นเลยไหม
ไป ไปแม่ ไป
ปนเบิ่งดอกไม้แล้วเหรอ
อุ้ย ดูยังยังยัง
ปนแล้วปนแล้วปนปลาทูละเด้อ
คืนนี้มีดนตรีด้วยเหรอ
เจ้าแล้วหลอก
สวยสวยของน้องแหม่มคนเดียว
แล้วทุกอย่างเรื่องไปเนี่ย
สวยอ่ะ เขาทำเองนะเนี่ย
ยอมตายละ มันสองปีแล้ว
ใช่ไหม
เออ บอยบ้าตายกันตาย
ของน้องแหม่ม แอลเห็นไหม
อาจารย์ได้ได้อะไร
สวยเนาะ
ถ่ายพี่เลยนะเพราะว่าเพราะว่าโทรศัพท์พี่ไม่
น้องแหม่มทำ น้องแหม่ม
อาจารย์
ได้นะ
พี่ก้อย
ได้อะไร
ทำให้น้อง
พี่ก้อยบอกพี่ก้อย
จ๋าตามตาม
เราจะตามไปหาพี่ก้อยลาสเวกัส
พี่ก้อย
สลุยสลุย
ตามไปหาพี่ก้อยลาสเวกัส
มาเด้อพี่ก้อยเด้อพี่ก้อยมาเด้อ
นี่ก็จัดให้เซอร์ไพรส์
มานะพี่ก้อยมานะแหม่มภาวดี congratulation แหม่ม
เขารอตั้งสามเดือน
เอาแฟนจะมาแล้ว
เดี๋ยวก็แต่งผลไม้น่ารักเนอะ
มาเด้อมาเด้อ
ถ่ายคนกินเลย
อีกอะไร กินเบียร์กินเบียร์กับมา มาละโอ้แตงโม ทำไมทำแบบนั้นน่ะ มันจะไม่เมาหรือ
ไม่แน่อาจจะไม่ให้เขาก็ได้ อย่าไปเถอะแล้วคุณ
โอเคโอเค
คุณกับเอเอเอแดง
อาจารย์ที่คนบอกมา
วันนี้เอาของนี้มา
มาจ้างได้เจ้าเมืองเลยเด้อนี่เด้อ
ที่กับแท้ มาแล้วใช้
พี่หนูพินสนใจ
ยังไม่หาอีก
มานี่กับพอแห้งแล้วนี่เด้อ
สนใจสั่งได้นะพี่หนูพินเดี๋ยวส่งไปที่นู่นเลยไปเวกัส
แค่นี้กับพอแห้งแล้วนี่นะ
เนี่ย
เอาตัวไปเลยไม่ต้องส่งหรอก
คนนี้นะ
เรื่องหาบายผมเล่นดนตรี
มีทั้ง
ไม่ต้องห่วง
อ่าทั้งเล่นดนตรีด้วยแล้วก็ทั้ง
ไม่ต้องห่วง
อ่าฮะ
Sushi ด้วย
มีเรือผล
คนเนี้ย
เหมาคนไปเลยเหมาคนไปด้วย
ไม้ด้วย อันนี้ท่าเรือน่ะมีมีเรือ
ติดต่อได้กาแฟ three in one นะสู้คนนี้ไม่ได้
เหมาตัวไปเลย เออ
ten in one
เทนอินวันเลย
ten in one
เหมาตัวไปเลยบอกแล้ว
ได้หมดเลยอุ้ยตัวไม่ได้ ตัวไม่ได้
หืม
ได้แต่ฝีมือ
เอาเอาทั้งผัวทั้งเมียไงไปด้วย
เออโอเค ทั้งทั้ง family
เอาไปหมด family เลย
เออ
ไหนก็เตรียมมาแล้ว เอาให้หมดนะ ถ้าไม่พอบอกนะคืนนี้ตัดอีก
โอ้โห เอาละมันสิกิ่งกลับบ้าน
เกรงใจจ้า
พี่ทำทำเอามันไม่ทำเอาเงิน
ใช่
สวยงามมากเขาแบบว่าเขาทำด้วยความ
ตอนสุดท้ายทำเอามันไม่ทำเอาเงิน
ไม่ถ้าผมทำวิจัยไง
ตั้งใจมากมาก
รู้ไหมว่าอันเนี้ย my favorite เลยนะ
คือ คือ
I love it good favorite
คือ เชฟคนนี้นะเขาแบบว่าจะทำด้วยความตั้งใจ คือ คือเขาจะทำแบบว่า
เอาตอนนั้นพี่สั่งมาบ้านพี่เนาะ
ความ ดีใจอ่ะ
ยังไม่ได้จัดเลยเพราะว่าหมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว อันขอโฆษณาหน่อยเขาบอกทำด้วยใจเราก็ทำมือได้มือเหมือนกันผมใครทำเนี่ย สวยๆเนี่ยอ่านป้าเถิง
เหมือนกันนั่นแหละทรงผมไง
พี่น้องทางอันบึงกาฬกับเบิงเด้อ
โอเคนะพี่อันนี้อันนี้อันนี้คือซอสนะเพราะว่าผมจะไม่ราดเยอะเพราะมันจะมันจะทำให้โลมันแตก
จ้ะ
อ๋อ
ครับในทีนี้
อือฮึ
มันจะมีบอกอยู่
ถ้าอันเผ็ดๆอยู่ที่ไหนล่ะ
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องเอาไปเอาน้ำเอ่อ
ไม่เผ็ดมากเพราะว่าเป็นโล
เด็กน้ำจิ้ม
ไม่อัน
วาซาบิ
อันเขียวๆอีโอ๊ตนี่เหรอ
อ่าอันนี้ขิง
ตายนึกว่าดอกไม้เกือบกินเลยเนี่ย
อันนี้ขิงขาวขิงแดงนะ
อันนี้ใบดอกไม้ดูดูนี่เนี่ย
ได้ แล้วผมบอกอันนี้เป็นเป็นอ่า อิวมาจากญี่ปุ่นนะอันนี้จะเป็นโทฟูนะ
อันอันนั้นน่ะนะเอียนบ้านเขาน่ะเอ้ย
เอ็นญี่ปุ่นเอ็นญี่ปุ่นไม่ใช่เอ็นบ้านเรา
นะ
เออ เอียนญี่ปุ่นปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลปลาไหล
เออ
โอเคนี่เป็นโทฟูญี่ปุ่นครับ
ไม่เออ
เออ
เอ๋
อันนี้เต้าหู้ญี่ปุ่น
ทางญี่ปุ่นสำหรับทำ Sushi
แม่
อ่าฮะ
อันนี้เป็นเป็น low carb มีครีมชีสอย่างข้างกินได้ซุป
กูสมัยอ่ะ
อันนี้เป็นเนื้อครับก็
เอาเบ้าอยู่นี่เจ้าเบ้าเล่าอีสานบ่ให้บันไดนี่
ไอโซครับ
สรุปแล้วคนบ้านเดียวกัน
ไม่ได้ยิงนะเป็นคนโส
ใจงามงอนอยู่ไหน
คุณขิงนี่กับพี่โก้ครับผม
ป้าเถิงยังไม่พูดถึงเลย
ไอ้เขียวนี่ใบตอง
ทรงผมสวยๆเนี่ย
ใจ
ทรงผมงามๆนี่ผู้ใดเฮ็ดให้โฆษณาให้ดู
แล้วก็
อันนี้ก็เฮ็ดด้วยใจคือกัน
พี่แหม่มพี่แหม่มนี่แตงแรปนะ
ดูหน้าด้วยสวยไหมเนี่ย
คะ
น้องแหม่มทำนะเนี่ย
พี่นี่แตงนี่แรปนะ
เดี๋ยวนะ
น้องแหม่มท
cucumber wrap นะครับเป็นทูน่านะ
อ๋อทูน่า
อันนี้ทูน่าทูน่า อ่าแซลมอนเอสคาร่า white tuna นะแล้วก็เป็นทูน่าเดเซีย
คนนั้น
แล้วได้เป็นยำปลาหมึก
อืม
ครับจะได้เป็น seaweed salad
อันนี้อะไรลืมถามเนี่ย
ครับผมอันนี้เป็นเป็นเป็นเทมปุระค็อกเทลครับไอ้ sweet potato
ไม่ได้เห็นไอ้นี่
ค่อยเลยเลยคุยบอลลูกขึ้นมาเบิ่งเลย
ว้าว
ไม่เป็นไรอันนี้เราชมนะเรากิน เชิญชมนะคะแต่ว่ากินตรงนั้นเออ
ขอบคุณมากเลย เก่งมากเลยเซอร์ไพรส์มาก
ห้ามกินเชิญชมนะคะกินตรงนั้น
เห็นแต่ใน YouTube เห็นแต่ใน Facebook วันนี้ได้เห็นฝีมือจริงๆเลย มีจานมาให้พร้อม
มันสวยเกิน
อะไรเชิญ
อาจารย์ไม่ได้เรียบร้อย
อันนี้ซอสซอสทุกอย่างนี่ก็ดีได้เลยนะ
น้องแมมน้องแมมดูดิ
อันนี้ยังดีนะเนี่ย
เอามาโชว์นั่นน่ะ
อันนี้
ยังดีนะเนี่ยอ่า
อะไรพี่
ยังดีนะเนี่ย
กินไม่ได้กินไม่ได้เนี่ยไม่ได้
ยังได้จัดพี่บ้านเองไม่ได้จัดเลย
เอามา
หมดไปครึ่งลำ
แต่กินตรงนั้น
อันนี้กินไม่ได้
เชิญชมนะคะกินตรงนั้น
ให้ดูเฉย
อย่าลืมมีดเด้อ
สวยเกินไง
มันสวยกินไม่ได้มันสวย
สวยเกินไงสวยเกินห้ามกิน
เอาไว้อีกเอาไปมันนี่
ถ้าถ่ายอยากจะถ่ายรูปก็ถ่ายตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพอถ่ายพอ
พอกิน
เริ่มจับใส่จานปุ๊บ
ห้ามถ่าย
มันหายรูปแล้ว
จ้า
คืออยู่ในนี้พี่พี่ทานได้
อ่าฮะ
เรียกว่าไม่มีพลาสติกนะ
เอาสีส้มส้ม
อันนี้เป็นใบตองแค่นั้นเอง
อืม
เออ
อันนี้เป็นพาสลีย์
พลาสติก
อันนี้เป็น kale จะมาทุกอย่างก็กินได้เลยถ้าจะกินนะ
อือแต่ใบตองนี่ไม่ต้องกิน
แกเขาเขา กิน Sushi เขาต้องกินชอปติกครับ
อันนี้ไอ้ไอ้ทุกอย่างเป็นพริกพริก pickle นะเป็น pickle ผมทำเองนะ
อ๋อ
อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
ก็
ไม่ได้ใบตองน่ะ
กินได้เหมือนกัน
อุ้ยอันนี้บ้านเฮามีอยู่ไงบ่ต้องกินอันเนี้ย
โอเค
แมนบอ
ใครต้องการเผ็ดก็ตรงนี้อ่ะผมวางไปตรงนี้แล้วกัน
โอ้
อ่ะเผื่อจะได้
อันนั้นน้ำจิ้มมันตัวหนา
ไอ้ไอ้ผมไม่เกี่ยวบักเรียนมา
พี่ก้อยกุ้งวะล่ะ
กันเรือเดี๋ยวเอามาก้อยไปแซ่บครับทูน่านี่ก้อยแซ่บเลย
อันนั้นก้อย
ก็ทูน่านั่นแหละก้อยแซ่บที่ไหนมีอะไรก้อยแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะเชฟรอพี่อย่าทิ้งคิงเดี๋ยวพี่มาแป๊บหนึ่ง
อย่า thinking อย่า
อย่าเพิ่งไป
อย่าติงคิง
thinking
อย่า
นะ
อย่า thinking นะอย่า thinking
จริงๆนะเดี๋ยวพี่มา
ลาบลาบก็อร่อยครับลาบใส่ข้าวโพดอร่อย
ไหนไหนลาบอะไรล่ะ
ไม่ผมไม่ได้ทำแต่ว่าเนี่ยผมเอาไปทำ
ถ้าไอ้ถ้าเซฟกลับบ้านนี่มึงเสร็จ
อร่อย
โอ้ลาบ
หมดเลยแล้วเดี๋ยวเรากินหมดเลย
นี่ไม่สิมันมี
Sushi เห็ดลาบ
เจ๊นงรู้อยู่ว่าลาบทูน่าอร่อย
ลาบ Sushi
เออ
แต่ว่าพูดถึงอ่ะนะ
อ่ะ อันนี้หยิบได้เลยนะเดี๋ยวผมเป็นขยะผมจะทิ้ง
อืม
อ่ะจบละ
พวกป่านนี้นั่นแหละมันร้องเพลง
เอาเบียร์มาอีกพี่น้อยเอาเบียร์มาอีก
ไหนพริก
มันสิได้ลืมเมียเร็วๆ
นี่ใครไปโยน
พริกแค่นั้น
มันสิบ่ต้องรีบกลับบ้าน
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไม่รู้แต่ว่ามันมันอยู่ในโลดิอยู่ในโลก็มีดิ
เฮ้ยเอามาเสิร์ฟ
เหรอ
อ่ะอ๋ออันนี้
มาพี่น้อยพี่น้อยเอาเบียร์มาให้อันเชียบ
แคลิฟอร์เนียโรเหรอ
เออเชียบ
อ่าคาลิฟอร์เนียโรไม่ใช่
ไหนแคลิฟอร์เนียโร
เอาว่า
คาลิฟอร์เนียโรจะเป็นตัวนี้ครับ
เบียร์
ไว้
ไหน
เอาเบียร์มาอีกมันจะได้ลืม
อ่าสองอันนี้ครับ
เออเออเอามาเสิร์ฟเอามา
เมีย
อันนี้จะเป็น
เสิร์ฟไป
soy wrap นะ soybean wrap
อืม
ลืมเมียมาสั่น
อะเห็นบอกก็ว่าเอาเบียร์มาเสิร์ฟอีกมันจะได้ลืมเมียมันไม่ได้ต้องมันจะไม่ได้รีบกลับบ้านนะนะ
สิ อันดอก เออสิ
จ้ะ
อันนั้น
ลืมครับว่า
ดอกแคมาให้เซฟกินเนี่ย
ดอกแค
ไม่เอียงเนาะดอกแค
โอเค
ไอ้ดอกแคยัดไส้
โอ้ โอ้โหโอ้ยน้องไม่ไม่ได้กินเนาะ
อะไร
ผมจะรีบไปเปลี่ยนเปลี่ยนชุดก่อนถ้าจะมารอบใหม่
ไม่กลับให้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับไม่เป็นไรฮะเอาอ่า
ครับเพราะว่าทั้งมาทั้งวัน
อ่าฮะ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นอนสามสี่ห้าชั่วโมงก็รีบไปเพราะธรรมดาถ้าผมทำคนเดียวมัน ถ้ามีทีมงานผม สองคนสามคนผมชั่วโมงเดียวมันก็เสร็จแต่นี่
พี่สมคิดมาช่วยได้หรือเปล่าเนี่ยอ่าที่ที่พูดถึง
มามาพี่เอา
ผมแค่ไปช่วยตรงนั้นแล้ววันนี้แค่ทำงานไง
อ่าฮะ เราจะทำอ่า อ๋อครับครับ
เออเอาข้าวเหนียวมาได้ไหม
สวยมากสวยมากอ่าฮะ
เอาข้าวเหนียวมาปั้นหนึ่ง
เอาข้าวเหนียวมาได้
อ่าฮะ
พี่น้องเอ้ยเอาสิ
เลย
อ่า
มาเกตครับเชฟอาญี่ปุ่น
เออเอาป้นมาเกลือ
จะไป จะไปฮอดอายามาโตะมันจะสูตรอัวดอกแค่บ้านข่อยได้บ่นี่นะนี่คืออัวดอกแค่
โอ้ของมาครับ
นั่น
เอาข้าวหนึ่งฮ้อนฮ้อนข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน
ดอกแค่ ดอกแค่ขาวดอกแค่ขาวพี่
อ่อน
ใช่
ขายกองใหญ่ๆนี่
อันเนี้ยอัวดอกแคพี่ทำ
แค่แค่บ้านเรา
ไปกรุงเทพ
เองนะ
โอ้
นี่เขาไป
ย
ดูดูดูมือเขาเขาสั่นแล้วเนี่ย เอาข้าวเหนียวมา
เอาข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อน
มาเหนียว
ข้าวเหนียวบ้านเฮา
อันนี้
รู้รู้ว่าเขาเขา
ไม่เมื่อกี้
เอาหยิบเลยนะหยิบเลยนะ
เขาเขาเขาทำอันนี้เขาไม่กินอันนี้อยู่แล้วเออ
เอาเลยเอาเลย
เออ
ข้าวเหนียวกันนะ
เฮ้ยแซ่บบ่แซ่บบ่
หายากเลยไอ้ปน
ปนปนมะเขือปนมะเขือ
มาแล้วบ้านเขาหรอก
โอ้ยแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
มาแล้วบ้านเขาหรอก
ปั่นบักนั่นน่ะแซ่บอีหลีแซ่บอีหลีมาเด้อบ้านเฮา
ปนอันนี้ปนปน ห
เบิ่งเด้อพี่น้อ
เป็นไงจ๊ะ
า
งเอ้ย
มาเด้อคนบ้านเฮา
เพิ่นเอาอัน Sushi มาแลกกับอันนั้น
เออแกงมะเขือมาแน่
ปนมะเขือ
เขาไม่ให้จำนะให้คุย
ไอ้คุย
คุย
คุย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 
ห้ามจ้ำคุยเลย
เป็นไงกลัวเหรอแก
อืมแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมายังมีแถมอีกปวดรอสักครู่
ก็ถ้วยน้อยแท้
ไม่
ข้างในคุยกันไหน
เออ
เออ
ปนรอสักครู่ใส่พริกขี้หนูปนรอสักครู่เดี๋ยวลาบมา
เอ้
เออ
พี่เลียมเอา
ยเลย
โอ้
น้ำพริกมะเขือ
มันไม่ได้กิน
เอาอีกบ่
กับอัน
มันไม่
เอาอีกบ่
ดอกแคไปแลก
ได้กินเออ
เอาอีกบ่ป่น
กิน
เอามาอีกเอามาอีก
มะเขือ
พี่ ทุกเช้าตื่นตีห้าครึ่ง
เออ
ข้าวข้าวมื้อแรก
ข้าวมื้อแรกรู้เพราะ
น่าเห็นบ่
ถ้ามันทำอันนี้มันไม่ได้กินหรอกเพราะกินอาหาร
อืมอืมอืม
เราทำร้านอาหารนี้เราจะไม่กินอาหารเราคือไม่อยากคือไม่หิวแล้วกินเบียร์เดี๋ยวมันจะเมาเดี๋ยวไปรับเมียไม่ได้
เอามาอีกแม่จะเฮ็ดคือหลายหม้อแดง โอ้ ยพูดแกงขี้เหล็กมานี่ แกงขี้เหล็ก
เอามาแกงขี้เหล็กมานี่
ไม่ไม่เอาแกงอุจจาระ
เอาอย่าง ปนอุจจาระ
โอ้ยแกง
เวลาพูดให้สุภาพ
สุภาพหน่อยสิ
บนสุภาพ
สุภาพหน่อยค่ะ
เป็นเสียเป็น
แกงอุจจาระ
อันนี้
สาว
โอ้โห
โอเค
มัน
น่า
นี่
มันมัน
สงสาร
อ๋อ
แกง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูก
ทีนี้นี่เดี๋ยว
นะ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 
วงเล็บเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้ามาเข้ามา
วงเล็บ
วงเล็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวจำ
แป๊บหนึ่ง
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาทางนี้หน่อยก็ได้อาจจะได้
พี่วงเล็บถ้วยกาไก่
จะได้ไม่ค้าง
เอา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 
วงเล็บวงเล็บ
ถ้วยกาไก่
ด้วย
ปลา
อ่าอ่า
กาไก่
กระดาษถ้วย
อ่า
เออถ้วยกาไก่ถ้วยกาไก่เห็นบ่
ดูถ้วยดูถ้วยครับดูถ้วย
โอเค
บ้านนอกบ้านนอก
โอเค
นี่มาจากฟลอริดานะ
ก็ก็ก็มาทางนี้นิดหนึ่งก็มาทางนั้น
แหม
yes there you go
อื ม
เออ
แบบนี้ครับ
there you go
โอ้
ผมผมเนี่ยไม่ต้องมีกะทิ
เอาแกงพอ
เบ
แกง อันนี้แกงอ่าอุจจาระเหล็ก
คนมะเขือ
สุภาพนะคะนี่พูดสุภาพแล้วนะคะเขา
เป็นไง
นี่
ไม่เรียกแกงขี้
จ๊ะ
เดี๋ยวผมจะกลับมารอบสอง
เหล็กนะ เออแล้วก็อันนี้ก็คือไอ้
ป่นมะเขือ
ปนมะเขือ
อ่าวงเล็บ
ใส่ปลาทูจ้ะ
มะเขือมะเขือหลังบ้านมะเขือหลังบ้านใส่ปลาทูด้วย
ไม่ไม่ขอดูเวทีก่อนได้ไหม
ถ้วยกาไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวหมดหรือยังเอาข้าวมันเดี๋ยว
ถ้วยกาไก่
ถ้วยกาไก่ด้วย
พูดดีๆให้น้อง
ออกที่ออกทีวีเลยเนี่ยทีวีอย่างเหรอ
เออไลฟ์สดเนี่ยทั่วโลก
โอ้ยมึงรู้เจ้าสิได้หากินยากได้แมันบ่
เนี่ยเนี่ยเออเออเออ
หากินยากเด้แกงขี้เหล็ก
เออ
พี่นง
โอ้แกงอุจจาระเหล็ก
พี่นงบอกว่าเอาอะไรแรกก็ไม่
พี่น้อง
แล้วก็แก้วมะเขือ
ยอม
เอาอะไรแรกไม่ยอม
แล้วก็ เออ
เป็นยังไง
แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนกันแล้วนะโอ้ยตาย
แกงขี้เหล็กแซ่บบ่ ฝีมือ
เออ
ฝีมือป้าเถิง
มัน
หากินยาก
ทำ
มันจะปั้นอะไรในเขาเนี่ย
อันนี้ อันนี้ฝีมือป้าถึงอันนี้ฝีมือป้าถึง
เออเออ
เขาหอน
เออเออตีมือตีมือข่อยเด้นะแกงขี้เหล็ก
เอาเข่ามานี่เข่าอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง นี่โอเค
โอ้
โอ้แกงอุจจาระเหล็กเกือบผิดพลาด
อยู่ท้องแล้วมันอยู่ท้องแล้ว
อัน
เกือบพลาดผิด
พี่ขอวัวดอกแค่อัน
อันนี้กะแม่นแก้ว
เอาญี่ปุ่นลาวมาดู
เดี๋ยวถ่ายรูปทุกคน
มะเขือ
เอาญี่ปุ่นลาวมาอี
ญี่ปุ่นลาว
โอ้ยข่อย
กตอนหนึ่ง
มา
ข่อยละมักคนเดียวตัวนี่เจียมกันนะ
ญี่ปุ่นลาวอันนี้ญี่ปุ่นเจียแปนของเขาญี่ปุ่น
เออ
เอาอะไรมาแลก
ลาวได้ Sushi ลาว
เออ
อ่าโอเคทางนี้นะครับหนึ่ง
โอเค
กำเข้าไปนิดนึงโอเคหนึ่ง yes ขวดสว่างชื่อตรี โอเคหนึ่งสองสามยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเค
ผมเลยไม่ได้ใส่ชุดกิโมโนเลยอะ
เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่
นะ อ่า
อยู่ในรถ
กินบักละ
แซ่บบ่แซ่บแซ่
น้องละ
โอ้แซ่บไป
บมันต้องมีกะทิแบบบ้านเขาเลย
เดี๋ยวพี่จะแถม
แบบ
เมื่อ
ให้
บ้านเรา
กี้เมื่อกี้กินไปพอนี้กินมาติดกินกับปุ้น
แกงขี้เหล็ก โอ้
กินปุ่นที่ไหน
เดี๋ยวพี่มี
กินมาติมีกับปุ้นมาแต่
อ่ะอันนี้
โอ้โอ้แล้วข้าวปุ้น
มันนี่นี่มาเลยเนี่ย
อันนี้
อันนี้
โอ้ย
ชูชิชูชิอีสาน
แบบ หายากหายาก
อันนี้อันนี้อันนี้กินไม่ถึงเลยดิ
เออหายากอันนี้เอามาจากคุณนะ
อัวอัวเด้น่ะจะเบิ่งดูดิ
เอามาจากคุณนะ
มาจากบ้านเจ้านั่น
แต่ของบ้าน
เอามา
แหละ
เฮา
จากคุณนะมันเอามาเบิดพัก
อืม
ฟลอริดา
เจ้าจะบุญเห็นผักสิเม็ก
อืม แต่ของบ้าน
ผัก
ผัก
เฮาเด้น่ะ
สเม็กผัก
ติ้ว
บอก
ติ้วผักกระดน
เมื่อเมื่อเมื่อไหร่ไปเก็บน้ำเมียผมเลย
เออ
อุ้ยพ่อบอกพามาขายสวนอยู่เฟลดา
ผัก ยังมีเลยพี่ผักกระดนผักสเม็ดผัก
ไม่ครับ
อร่อยไหม
ไอ
โอ้
อะไร
ผักชีหิน
สุดยอด
ลำไยลำไยมันขนมาหมด
ไทย
เนี่ย
เออ
เอามาจาก แอล เอ
ผักกระโดนผัก
อ๋อ
บอกมาจาก
เมก
ตอนตอนที่ย้าย
ฟลอริดา
แต่ว่าบ่มีผัก
มาเหรอ
ฟลอริดาฟลอริดา
อีหิน
ตอนที่ย้ายมาเหรอ
มาแวะไม่ไม่เขามาแวะที่
รู้ไหมเอาอีกไหม
พอแล้วครับ
ฟลอริดา
ก่อนกิเลส
เขามาแวะที่ฟลอริดาก็เลยไป
โอ้ พอพอแล้ว
อ่า flea market ที่แบบว่าเขาขายพวก
โอ้ เอาอยู่บ่แกงขี้เหล็กเอาอีกบ่
อ๋อ
พอเราจะได้ครับพอรอบสองอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาใหม่เดี๋ยวอิ่มมากเดี๋ยวไม่มา
โอ้ยกินยัดอัวนี่นะอัวปลาเด้น่ะอัว
ใช่
เดี๋ยวก็เป็นคนมาจากจังหวัดไหนนะ
ปลา
เพื่อโสธรครับ
ยโสธร
เพิ่นอยู่ฟลอริดานี่
อืม
ยโสธรนี่
ถ้าเราจะไปไปเยี่ยมหาแม่
อืม
ยโสธรนี่มันอยู่ใกล้ๆกับ
เพิ่นก็ได้
อ่า
อันอ่าอุบลเนาะ
เออ
เดี๋ยวไปพร้อม
เออเออเออ
ใช่
น้องแหม่ม
เออเออเออ
เป็นเป็น
อยู่ใกล้ๆกับสุรินทร์
โอเค
เป็นอุบลเก่า
อ่าพี่ชายพี่อยู่จังหวัดเอ่อเอ่อสุรินทร์
ตั้งแต่ แยกมา
อืม
พี่ชายคนโตอ่ะพี่ชายแดงอ่ะ
พี่แมวกับพูดนะ
โอ้โอ้ตายตายเขาเมาโอ้ตายเขาเมาโอ้ตายนะเย็นเย็นเย็น
เขาเมาเขาจะใส่ข้าวเมา ข้าวเมาข้าวเมาอะไรอยู่ไหนป้าข้าวเมา
เขาเมา
ฮัลโหล
เอามาแก่ครับ
ไม่พี่ทิ้งไปแล้ว
ฮะ
มันมันมันบูด
โอ้
อ๋อมันบูดเหรอ
มาเร็วมาเร็วมาเร็
ต้อนรับต้อนรับต้อนรับ
ว มายากแล้วนางเอกนี่ย
ขอบคุณค่ะพี่แตงขอบคุณ
ากอยู่
สวัสดีจ้า
จ้า
ยาก
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามายากพี่น้อง
พี่แมว เอางี้ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบหนึ่งผมเปลี่ยนชุดก่อน
สวัสดีครับ
อ่ะรีบมาเด้อเลยมา
ไม่ต้องเกรงใจกันนะอันนี้คนเรากันเองค่ะถอดหน้ากาก
ไป
โอเคนะคะ
ทักกันได้เลยตอนนี้
เดี๋ยวจบแล้วก็เพียงแค่
ขอบคุณพี่บีครับ
ทุกคน
นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
ตรวจโควิดแล้วก็ฉีดโควิดมากันหมด
เรียบร้อยไปให้ผมมัน